สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม
แล้วรถคันไหน
อ้อยยักษ์เขียวกับกฐิน มาเกี่ยวข้องกันได้จังใดนะครับ มื้อนี้ลุงชวนได้เอาอ้อยยักษ์เขียวที่สวนลุงชวนนะครับ มาเฮ็ดบุญกฐินที่วัดนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ในการเฮ็ดบุญกฐินจะต้องมีนะครับ เพราะว่าจะเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นบักพร้าว นั่นคือสัญลักษณ์ของอาหารพืชมังภัตตาหารมังสาหารที่อุดมสมบูรณ์ของพี่น้องเกษตรกรไทยเฮานะครับ เป็นบุญต่อนะครับ มื้อนี้ถ้าเบิ่งปฏิกิริยาของพี่น้องชาวบ้านหนองยายบุตรเฮานะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลุงชวนนะครับหมู่ 9ตำบลบ้านตาลอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ บ้านเกิดของลุงชวน ซึ่งลุงชวนได้เฮ็ดอ้อยยักษ์เขียวมาตั้งแต่ปี61นะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสเอามาเฮ็ดบุญกฐินนะครับ เพื่อเป็นประดับของกฐินเอาพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่คือเอามาแค่8ลำนะพี่น้อง เอามาแค่8ลำมาเบิ่งใกล้ๆนะครับมาเบิ่งใกล้ๆนี่คืออ้อยยักษ์เขียวนะครับอ้อยยักษ์เขียวสายพันธุ์จากของลุงชวนนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องท่านใดสนใจที่อยากจะเปลี่ยนแนวคิดนะครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ ศึกษาสิ่งใหม่ๆที่มันที่เกิดขึ้นกับชีวิตเกษตรกรนะครับ ตอนนี้มาฮอดวัดเอาที่เอิ้นทั้งผู้ที่ร่วมการร่วมงานร่วมสาธารณะ งานสาธารณะทุกอย่างที่อยู่วัดเนาะมาเอามาครับเอาเถอะแม่มามามานี่คือคุณอภิรักษ์นะครับ ที่ฉายาเราผู้ว่า
สวัสดีคร
หนองยายบุตรันะครับมาครับอ้อยเป็นอะไรเนี่ยบัดนี้เอาไปไว้บ่ล่ะเนี่ย
บ โอ้ยยังมันกระดอกกระเดียดครับดู มันบ่แม่นธรรมดาเลยครับลองเอาลองชนลองแก้จังหน่อยดูครับดู
เอา แบก แบกไว้บ่ล่ะเนี่ย
แก้จังหน่อยดู ไอ้
แบกไปรถ
ผู้ช่วยจะลองแก้ผมดูผมจิลองแสดงดู เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ยหักหักหัก
ให้คุณนายมาแบกนะ
โอ้
เคยเห็นบ่ครับแบบนี้
คุณนายมาแบกคุณนายมาแบกอ้อย
นี่ครับดูครับ ดูลำอ้อยครับมันมาดูกับแขนผมดิเนี่ยดูดิ
คุณนายแบกนะ
อันไหนง่ายกว่ากันครับ
เอาคุณนายแบกไว้บ่คุณนาย
เออคุณนายแบก
อันนี้คุณนายพยาบาลนะครับ
จังซี่นะครับดูโอ้สุดยอดเลย
คุณนายผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ
ลุงชวนนะคะน่ะ ดีดีสิเลยค่ะ
ยอดสุดยอดเอา
เออ
ดูตะลำอ้อยนะครับเด้ออย่าไปนั่นเด้อดูใหญ่อีหลียอมรับยอมว่าใหญ่
เอาไปเบิ้งครับที่เอาไปประดับ องค์กฐินนะครับเดี๋ยว
มื้อนี้เพิ่นจะ
อีหลี
ลุงชวนที่เอาภาพ
มาเอาบุญใหญ่
ใหญ่ของเราอีหลีดู
บุญกฐิน
เออ
วัดหนองยายบุตร
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะ สุดยอด
พอ
เออ